เจ้าแม่ศรีนวล ตำหนักเจ้าพ่อพันท้ายนรสิงห์ โอ้ ดีศาลตอไม้ที่ อ๋อ โอ้นี่หมวก หมวกเพิ่น โอ้ หมวกยังอยู่อยู่ หมวกยังอยู่ หมวกที่เพิ่นใส่ ศาลเพียงตาจำลองหลังพันท้ายนรสิงห์ถูกประหารชีวิตพระเจ้าเสือได้สั่งให้ทำศาลขึ้น สูงเพียงตาและให้เอาศีรษะพันท้ายนรสิงห์กับหัวเรือพระที่นั่ง เอกชัยที่หัก ขึ้นพลี กรรมไว้ด้วยการบนศาลนั้นเพื่อเป็นอนุสรณ์แสดงถึงความซื่อสัตย์จงรักภักดีและ การรักษาระเบียบวินัยยิ่งชีวิตคนโบราณ เชื่อว่าการสร้างศาลเพียงตาเป็นการอัญเชิญดวงวิญญาณ ของพ่อพันท้ายนรสิงห์มาสิงสถิตณศาลแห่งนี้เพื่ออำนวยพรให้ประสบความสำเร็จ งานราบรื่นไม่มีอุปสรรคลอดใต้ ศาลเวียนขวาสามรอบ ลอดใต้ฐานเวียนขวาสามรอบสาธุ สามรอบเรียบร้อย ขอให้มีโชคมีลาภเด้อ พักก่อน